สำหรับในประเทศไทย ค่านิยมการออกไปค้าแรงงานในต่างประเทศไม่ใช่เรื่องใหม่ เมื่อ สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่แล้ว ไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ส่งออกแรงงานไปต่างประเทศจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแถบตะวันออกกลาง หลังจากนั้นค่านิยมการไปขายแรงงานในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลาง เอเชีย แม้กระทั่งยุโรปหรืออเมริกา ก็เริ่มเป็นที่นิยมในหมู่คนไทยที่ต้องการค่าตอบแทนที่มากกว่าการทำงานในประเทศของตัวเองเรื่อยมา แม้จะต้องแลกกับชีวิตที่ต้องห่างไกลบ้าน และต้องปรับตัววิถีชีวิตที่แตกต่างกับบ้านเกิดอย่างมาก อย่างไรก็ตามในระยะหลังเริ่มปรากฏปัญหาของแรงงานไทยที่ผิดกฎหมายมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศเกาหลีใต้ ที่กระทรวงยุติธรรมของเกาหลีใต้ออกมาให้ข้อมูลในปี สองพันสิบแปด ว่า มีคนไทยอาศัยอยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันสองร้อยหก คน และกว่าร้อยละ หกสิบห้า หรือประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น เป็นแรงงานที่ไม่มีเอกสารการทำงาน และอาศัยอยู่ในเกาหลีใต้เกินอายุวีซ่า
กระทรวงยุติธรรมเกาหลีใต้แถลงการตัวเลขแรงงานผิดกฎหมายเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาระบุว่า ปัจจุบันเกาหลีใต้มีแรงงานผิดกฎหมายทั้งหมด สามแสนสามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสาม คน ซึ่งมีแรงงานชาวไทยที่เข้ามาแบบผิดกฎหมายอยู่ถึงร้อยละ สามสิบหก ของจำนวนแรงงานที่ผิดกฎหมายทั้งหมด ในรายงานของกระทรวงยังระบุว่าปัจจุบันเกาหลีใต้มีคนไทยอาศัยอยู่ถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันสองร้อยหก คน และกว่าร้อยละ หกสิบห้า หรือประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น เป็นแรงงานที่ไม่มีเอกสารการทำงาน และอาศัยอยู่ในเกาหลีใต้เกินอายุวีซ่า ซึ่งนับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ทางเกาหลีใต้ได้ส่งแรงงานไทยที่ไม่มีเอกสารการทำงานกลับแล้วกว่า สองหมื่น คน นอกจากนี้แรงงานจากคาซัคสถานทั้งหมด สามหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบห้า คน พบว่าเป็นแรงงานที่ผิดกฎหมายถึง หนึ่งในสาม ของแรงงานทั้งหมด ขณะที่แรงงานจากจีนที่มีกว่า หนึ่ง ล้านคน พบว่าเป็นแรงงานที่ผิดกฎหมายเพียงร้อยละ หกจุดเจ็ด เท่านั้น
นอกจากการได้ค่าตอบแทนที่สูงแล้ว ปัจจัยใดที่ทำให้คนไทยนับแสนต้องยอมเสี่ยงละเมิดกฎหมาย การไปทำงานแบบถูกกฎหมายที่ยังมีอุปสรรคสำคัญ เป็นที่ทราบกันดีว่าค่าตอบแทนที่สูงกว่า เมื่อเทียบกับการค้าแรงงานในประเทศ คือแรงจูงใจหลักที่ทำให้คนไทย โดยเฉพาะกลุ่มแรงงานภาคเกษตรกรรม ที่ไม่ได้อาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ ซึ่งต้องพบเจอปัญหาการเข้าถึงแหล่งเงินทุน และปัญหารายได้ในการทำเกษตรกรรม ที่ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่าย สนใจเข้ามาค้าแรงงานในเกาหลีใต้ และยังมีแรงงานในหัวเมืองใหญ่ ที่พบว่าค่าตอบแทนที่ได้รับ ไม่เพียงพอในการตั้งตัว และมีชีวิตที่ดีกว่าได้ จึงเริ่มต้นกระบวนการหางานในต่างประเทศ โดยเกาหลีใต้คือหนึ่งในนั้น โดยงานที่คนไทยนิยมมักเป็นงานภาคการผลิตที่อยู่ในโรงงาน งานก่อสร้าง แรงงานภาคเกษตร งานนวดแผนไทยเป็นต้น ซึ่งจะมีการส่งแรงงานถูกกฎหมายจากประเทศไทยไปทำงานอยู่เป็นระยะระยะ กระบวนการจัดส่งแรงงานไปประเทศเกาหลีใต้อย่างถูกกฎหมายอย่างคร่าวๆ ต้องเริ่มจากการเข้าระบบ อี พี เอส ที่ย่อมาจาก Employment Permit System ระบบอนุญาตการจ้างงาน ที่ดำเนินการโดยรัฐบาลทั้งสองประเทศ
เงื่อนไขสำคัญของผู้ที่ต้องการทำงานแบบถูกกฎหมาย คือต้องผ่านการทดสอบ อี พี เอส TOPIK สอบวัดระดับภาษาเกาหลีเพื่อไปทำงานตามระบบจ้างงาน ซึ่งจะมีโรงเรียนที่สอนภาษาเกาหลีในไทย ที่ได้รับอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการไทย เปิดหลักสูตรเพื่อการทดสอบนี้โดยเฉพาะ อันจะมีค่าใช้จ่ายเบื้องต้นอยู่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย บาทขึ้นไป เมื่อสอบผ่านแล้ว ก็จะเข้าสู่กระบวนการรายงานตัวกับกระทรวงแรงงานของไทย เพื่อขึ้นทะเบียนเป็นผู้หางานในเกาหลีใต้ และทางกระทรวงจะส่งข้อมูลให้นายจ้างชาวเกาหลีใต้ที่กำลังมองหาแรงงาน แน่นอนว่าผู้ที่ลงทะเบียนก็ต้องรอให้มีนายจ้างเรียกตัวไปทำงาน ซึ่งในขั้นตอนนี้อาจใช้เวลารอนานหลายเดือน หรืออาจเป็นปี ซึ่งถ้านายจ้างได้เลือกแรงงานคนใด ก็จะมีการเรียกตัวมาเซ็นสัญญาจ้างที่กระทรวงแรงงาน จากนั้นก็จะมีการเรียนภาษา หรือทดสอบทักษะแรงงานเพิ่มเติม เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเดินทางอีกครั้ง หลังจากนั้นก็รอกำหนดวันเดินทาง เพื่อเดินทางไปทำงานที่เกาหลีใต้ต่อไป
แม้ขั้นตอนการไปทำงานที่เกาหลีใต้แบบถูกกฎหมายนั้น มีระบบที่ชัดเจน และได้รับการดูแลจากหน่วยงานราชการไทยแบบไม่เสียค่าบริการ อีกทั้งได้รับการประกันรายได้ตามค่าแรงในสัญญาจ้าง รวมไปถึงการคุ้มครองตามกฎหมายแรงงานของเกาหลีใต้ แต่ก็ยังมีสิ่งที่ผู้ที่อยากไปทำงานมองว่าเป็นอุปสรรคสำคัญ ทั้งค่าเล่าเรียนภาษาที่เฉียดหลักหมื่นบาท โดยเข้าเรียนแล้วก็ใช่ว่าจะสอบได้ และถึงแม้จะสอบผ่านและได้ขึ้นทะเบียนเป็นผู้หางานแล้ว ก็ยังต้องผ่านการรอการเลือกจากนายจ้างที่อาจจะนานนับปี สอง ปี หรืออาจนานกว่านั้น ในขณะที่แรงงานจำนวนมากต้องการเงินด่วนเพื่อปลดหนี้สินในทุกเดือน จึงไม่อาจรอทำตามกระบวนการได้ หรือแม้กระทั่งแรงงานที่เข้าสู่ช่วงวัยกลางคน หรืออายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ที่หางานได้ลำบาก และมองว่าตัวเองหมดช่องทางการทำงานในประเทศบ้านเกิด จึงอยากไปเสี่ยงดวงดิ้นรนโดยการทำงานแบบผิดกฎหมายที่เกาหลีใต้ ซึ่งกลับกลายเป็นช่องทางที่ได้รับความนิยมมากที่สุด จึงทำให้เกิดแรงงานที่ไม่มีใบอนุญาตทำงาน หรือผีน้อยขึ้นมา ประเด็นของผีน้อย หรือคนไทยที่ไปทำงานในเกาหลีใต้อย่างผิดกฎหมาย กลับเข้ามาสู่ความสนใจของคนไทยอีกครั้ง เมื่อสื่อของเกาหลีใต้นำเสนอเมื่อเร็วๆนี้ ว่ากระทรวงยุติธรรมของเกาหลีใต้ที่รับผิดชอบกิจการคนเข้าเมือง เสนอให้รัฐบาลยกเลิกมิให้คนไทยเข้าเมือง โดยไม่ต้องทำวีซ่า เนื่องจากต้องการแก้ไขปัญหาคนไทยหลบหนีเข้าเมืองไปทำงานเป็นจำนวนมาก แม้ว่ารัฐบาลเกาหลีใต้จะปัดข้อเสนอจากกระทรวงยุติธรรมให้ตกไป แต่เหล่าผีน้อยบอกว่าเริ่มมีการจับกุมคนเข้าเมืองมากขึ้น และบริษัทที่พวกเขาทำงานก็พลอยได้รับผลกระทบไปด้วย จากข้อมูลของกระทรวงการต่างประเทศของไทย ปัจจุบันมีคนไทยทำงานอยู่ในเกาหลีใต้อย่างผิดกฎหมายมากกว่า หนึ่งแสน คน ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนสูงสุดเมื่อเทียบกับชาติอื่นๆ ในขณะที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของเกาหลีระบุว่าจำนวนคนไทยที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเพิ่มอย่างมาก ตัวเลขเดือนพฤษภาคมปีนี้สูงกว่าปีที่แล้วถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้ต้องมีมาตรการแก้ไขอย่างเข้มข้น กระบวนการเกิดขึ้นของผีน้อยมักเริ่มต้นจากการที่พวกเขาเห็นคนที่ไปทำงานเกาหลีใต้สามารถส่งเงินกลับให้ครอบครัวได้มากมายหรือส่งต่อเรื่องราวแบบปากต่อปากว่าไปคนไทยสามารถไปทำงานที่เกาหลีใต้โดยใช้ช่วงเวลาพำนักแบบไม่ต้องใช้วีซ่าได้ถึง เก้าสิบ วัน ซึ่งก็มากเพียงพอในการทำงานเพื่อให้ได้เงินจำนวนหนึ่ง หรือถ้าอยู่ทำงานนานกว่านั้นเช่น สาม หรือ ห้า ปีขึ้นไป หากไม่ถูกจับกุมเสียก่อน ก็สามารถหาเงินในระดับที่สร้างความมั่งคั่งให้กับครอบครัวได้ ซึ่งแน่นอนการทำงานเก็บเงินที่เมืองไทยเพียงอย่างเดียวไม่สามารถให้ผลตอบแทนที่สูงเช่นนั้นได้จึงเลือกที่จะไปทำงานแบบผิดกฎหมายซึ่งมีวิธีทั้งแบบติดต่อนายจ้างเกาหลีโดยตรงที่อาจจะรู้จักผ่านสายสัมพันธ์ส่วนตัว หาผ่านนายหน้าหางานที่สามารถพบเจอได้จากการค้นหาในอินเทอร์เน็ตหรือกลุ่มใน Facebook และวิธีการชักชวนกันของแรงงานที่ไปทำงานแบบผิดกฎหมายในเกาหลีใต้อยู่ก่อนแล้ว เมื่อพวกเขาเล็ดลอดกระบวนการตรวจจับของเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองได้แล้ว พวกเขาก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนผีน้อย หรือกลุ่มเครือข่ายแรงงานไทยผิดกฎหมายที่เกาหลีใต้ ซึ่งจะมีการช่วยเหลือทั้งในด้านการหางาน ทั้งงานที่ถูกและผิดกฎหมาย เจรจากับนายจ้าง หรือแม้กระทั่งคอยดูแลความเป็นอยู่ คอยส่งต่อข่าวสารเวลามีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ หรือบอกต่อข้อมูลองค์กรสังคมสงเคราะห์ที่คนหลบหนีเข้าเมืองสามารถได้รับการดูแล เช่นการรักษาพยาบาลแบบไม่คิดค่าใช้จ่ายได้ ซึ่งเครือข่ายที่เหนียวแน่นเช่นนี้ เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้จำนวนแรงงานเหล่านี้ รู้สึกคลายความกังวลที่จะมาทำงานในเกาหลีใต้ แม้จะมาอย่างผิดกฎหมาย และอาจถูกนายจ้างเอาเปรียบ หรือละเมิดในเรื่องต่างๆก็ตาม
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผีน้อยเอาตัวรอดได้ดี คือการมีเครือข่ายคนไทยให้ความช่วยเหลือ โดยติดต่อกันผ่านกลุ่มใน Facebook อันเป็นที่รวมของคนไทยทุกประเภทที่อยู่ในเกาหลีใต้ ทั้งแรงงานถูกกฎหมายผิดกฎหมาย ผีน้อยที่ถูกส่งกลับไทยมาแล้ว นักเรียน นักศึกษา นักธุรกิจ เอเจนซี่ คนไทยที่สมรสกับคนเกาหลี แล้วยังมีการติดต่อผ่านเครือข่ายย่อย เช่น เครือข่ายนักเรียนไทย เครือข่ายแรงงานไทย เครือข่ายแม่บ้านไทยในเกาหลี
เครือข่ายนี้มีบทบาทสำคัญในการเชื่อมตลาดแรงงาน ช่วยติดต่อนายจ้างที่ต้องการจ้างแรงงานผิดกฎหมาย และสนับสนุนให้แรงงานผีอาศัยอยู่ในชุมชนชาวเกาหลีได้ ไม่ปรากฏชัดว่าเครือข่ายคนไทยในเกาหลีเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ แต่โดนมองว่าเครือข่ายนี้ขยายโดยกลุ่มคนไทยที่สมรสกับคนเกาหลีช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง สองพัน สอดคล้องกับที่เกาหลีมีการแก้ไขกฎหมายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่ส่งเสริมการเข้ามาอยู่ร่วมสังคมของผู้หญิงต่างชาติที่แต่งงานกับชายเกาหลี
ถึงแม้ว่าแรงงานเหล่านี้จะผิดกฎหมาย แต่ทั้งบรรดานายจ้าง หรือแม้กระทั่งทางการเกาหลีเองในบางครั้ง ก็อาจจะมองข้ามสถานะของพวกเขาไปบ้าง เนื่องจากทางเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นประเทศอุตสาหกรรมกำลังพบกับวิกฤตขาดแคลนแรงงานในหลายภาคส่วน จึงต้องมองหาแรงงานจำนวนมากที่แม้จะผิดกฎหมายจากหลาย ๆ ประเทศ โดยนอกจากไทยที่มีแรงงานนับแสนคนแล้ว ยังมีจากประเทศจีน เวียดนาม รัสเซีย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ประเทศแถบเอเชียกลาง และประเทศอื่น ๆ โดยการขาดแรงงานเหล่านี้ย่อมส่งผลต่อการดำเนินกิจการหลายแห่ง ในระดับภาพใหญ่ของเกาหลีใต้ได้ ในขณะที่ประเทศไทยเองก็อยู่ในสภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวมาเป็นระยะเวลานานหลายปี ส่งผลให้อัตราการจ้างงานถดถอย หลายบริษัทมีการปรับพนักงาน ภาวะค่าแรงที่แทบไม่เพิ่มขึ้นในขณะที่ค่าครองชีพหรืออัตราเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นทุกปี หรือแรงงานภาคเกษตรก็ต้องพบเจอกับภัยธรรมชาติ ต้นทุนการผลิตสูง ชาวบ้านธรรมดาไม่สามารถเข้าถึงแหล่งทุน ส่งผลให้เกิดหนี้สินครัวเรือนล้นพ้นตัว แม้ว่ายังมีคนไทยจำนวนมากมองว่ายังสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ โดยดิ้นรนทำงานในประเทศต่อไปได้ แต่ก็มีคนไทยจำนวนมากที่มองว่าตัวเองไร้ซึ่งทางเลือก จนต้องไปเป็นแรงงานผิดกฎหมาย หรือผีน้อยในที่สุด การทยอยอพยพกลับมาของพวกเขาในช่วงการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อาจทำให้แรงงานเหล่านี้ลดลงไปพักหนึ่ง แต่เมื่อมองจากปัญหาที่รากลึกของทั้งสองประเทศ ปัญหาแรงงานผีน้อยนั้นจึงดูเป็นเรื่องยากที่จะแก้ไขได้ และยังคงเป็นเรื่องที่บั่นทอนจิตใจผู้ที่ปฏิบัติตามกฎหมาย แบบไม่เห็นจุดสิ้นสุด